สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ จะเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องน้ำหนึ่งรถมือสองนะคะ คลิปนี้ค่ะน้ำหนึ่งจะพาทุกท่านมาพบกับ Toyota Vios 1.5e คันนี้นะคะเป็นปี 2017 จดทะเบียนปี 2018 เกียร์ออโต้สีบรอนซ์เงินนะคะ เป็นสีที่ดูแลรักษาง่ายมากๆเลย ใครที่กำลังมองหา Vios รุ่นนี้โฉมนี้อยู่คันนี้เป็นตัว E นะคะ ไมล์อยู่ที่ 99,000 บอกเลยว่าตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษนะคะ ออกรถวันนี้ผ่อนอีกทีปีหน้าคันนี้ฟรีดาวน์ออกรถ0 บาท ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 6,000 ผ่อนยาวๆได้ถึง 84 งวดเลย เดี๋ยวน้ำหนึ่งจะรีวิวให้ทุกๆท่านได้รับชมไปพร้อมๆกันรอบๆคันนะคะ บอกเลยว่าคันนี้นะคะ การันตีในส่วนของโครงสร้างหลักย้ำนะคะ โครงสร้างหลักนะคะ โครงสร้างหลักเดิมนะคะ ตัวเลขตัวเครื่องตัวถังเดิมนะคะ ไม่มีพลิกคว่ำหนักนะชนหนักจมน้ำการันตีโครงสร้างเดิมนะคะ ในส่วนของรายละเอียดรถเดี๋ยวน้ำหนึ่งจะรีวิวให้ทุกๆท่านได้รับชมรอบๆคันค่ะ คันนี้ปี 17.18 นะคะ เป็นตัว E ด้านหน้านะคะจะได้เป็นไฟนะคะ เป็นไฟ multi-reflector นะคะ อันนี้เราปรับสภาพให้เรียบร้อยแล้วพร้อมใช้งานค่ะ รถทุกคันปรับสภาพให้ทุกคันเลยนะคะ คันนี้มาอยู่ที่ 99,000 ค่ะนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าคันนี้นะคะ ได้ไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ ใครสนใจคันนี้นะคะ ก็แคปหน้าจอดูป้ายทะเบียนคันนี้มาได้เลยนะคะ คันนี้ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 6,600 ออกรถวันนี้ผ่อนอีกทีปีหน้านะคะผ่อนอีกทีปีหน้าเลยค่ะฟรี 90 วันนะคะ มาดูในส่วนของด้านข้างกันค่ะ คันนี้นะคะ ได้เป็นด้านหน้านะคะดิสเบรกคู่หน้าด้านหลังนะคะ เป็นดรัมเบรกนะคะ เป็นดรัมเบรกมาดูแม็กแล้วก็ยางค่ะ คันนี้ได้เป็นแม็กเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ แม็กขอบ 15 นิ้วนะคะ ยางปี 2021 ได้เป็นแม็ก 8 ก้าน 4 รูนะคะ โลโก้อยู่ตรงกลางชัดเจน ยางปี 2021 นะคะ ได้เป็นยางปี 2021 นะด้านข้างค่ะ กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างค่ะ ที่เปิดด้านนอกนะคะสีเดียวกับตัวรถเช่นเดียวกันคันนี้นะคะ กระจกเดิมรอบคันน้ำหนึ่ง เดินดูรอบๆคันแล้วนะคะ รองรับในส่วนของ E20 นะคะ 9195 นะเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ ในส่วนของการรองรับอัตราการรองรับน้ำมันนะคะ ก็อันนี้ถือว่าประหยัดน้ำมันนะคะ อยู่ที่เราวิ่งด้วยนะอยู่ที่เราวิ่งด้วยมาดูในส่วนของด้านหลังค่ะ ด้านท้ายโลโก้อยู่ตรงกลางชัดเจนค่ะนะคะ Vios นะคะตัว E คันนี้นะคะ ในส่วนของเก็บรายละเอียดก็มีอาจจะมีการเก็บรายละเอียดในส่วนของเก็บงานมาบ้างนะคะ เป็นบางชิ้นนะคะ แต่ตรงนี้คือเราไม่ได้ทำอะไรเยอะเลยนะคะคันนี้การันตีในส่วนของโครงสร้างหลักเดิมนะคะ มีเซ็นเซอร์กะระยะให้ด้านหลังนะคะ มีไฟทับทิมนะแล้วก็ด้านหลังนี้นะคะ มีในส่วนของระบบไล่ฝ้านะระบบไล่ฝ้ากระจกเดิมค่ะนะคะ กระจกเดิม ในส่วนของฟิล์มตรงนี้นะคะ น้ำหนึ่งเปลี่ยนฟิล์มให้นะคะคันนี้เปลี่ยนฟิล์มให้ใหม่เปลี่ยนฟิล์มให้ฟรีเลยนะดูแลในส่วนของฟิล์มให้อันนี้ก็ฟิล์มชำรุดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราปรับสภาพในส่วนของฟิล์มให้นะคะ แล้วก็ ในส่วนเสารับสัญญาณนี้ก็แบบเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะด้านหลังนะคะแล้วก็มีในส่วนของตรงนี้นะคะรูไขนะคะ ด้านหลังมาเดี๋ยวน้ำหนึ่งให้ดูในส่วนของห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ มาดูห้องเก็บสัมภาระด้านหลังกันนะคะ ก็ด้านหลังนี้กว้างมากๆเลยนะคะกว้างในส่วนของน็อตคันนี้นะคะก็ น็อตเดิมนะคะคันนี้นะคะท้ายน็อตไม่มีรอยครูดไม่มีรอยไขนะคะซีลซิลิโคน ฝากระโปรงนะคะอันนี้เดิม ในส่วนของการเก็บสีนะคะถ้ามีรอยแมวข่วนรอยเล็กๆน้อยๆอันนี้อาจจะมีเก็บบ้างเล็กน้อยนะคะเก็บบ้างเล็กน้อยนะคะสำหรับคันนี้อันนี้ให้ดู นะน็อตเดิมนะคะน็อตเดิม ร่องนะคะไฟท้ายนะคะ ไฟท้ายได้เป็นไฟสแตนเล่นะคะไฟท้ายเดิมอันนี้ไฟท้ายเดิมจากโรงงานผลิตนะคะไฟท้ายเดิมจากโรงงานผลิตอันนี้ไฟท้ายเดิมๆไม่มีรอยแตกไม่มีคราบไอน้ำเกาะนะคะมาดูในส่วนของด้านหลังตรงนี้กันบ้าง ได้เป็นล้ออะไรนะคะได้เป็นล้อกระทะนะได้เป็นล้อกระทะ เนี่ยค่ะ ในส่วนของ โครงสร้างนะคะซีล สีไข่ไก่นะคะเดิม ไม่มีรอยของน้ำท่วมนะคะไม่มีรอยน้ำท่วม นี่นะคะ คันนี้นะคะถือว่า ไม่มีชนท้ายหนักนะคะไม่มีชนท้ายหนัก ไม่มีชนท้ายหนักนะคะมาดูด้านข้างกันค่ะ นี่ อันนี้ก็ได้ด้านข้างเดิมนะคะเดิมสวยเลยมาดูด้านหลังของห้องผู้โดยสารภายในห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะคันนี้ มาดูเบาะด้านหลังของผู้โดยสารฝั่งนี้กันบ้างดีกว่านะคะอันนี้นะคะจะได้เป็นเบาะผ้านะคะเบาะผ้าได้เป็นเบาะผ้ากระเป๋าใส่เอกสารนะคะมีทั้งสองเบาะเลยทั้งเบาะผู้โดยสารตอนหน้าแล้วก็ด้านหลังของผู้ขับขี่นะคะได้ทั้งสอง ฝั่งเลยนะคะ มาดูฝั่งนี้ นี่ก็มีกระเป๋าใส่เอกสารนะคะกระเป๋าจิงโจ้นะแล้วก็ตรงกลางนะคะมีที่รองแก้วนะคะ มีช่องใส่แก้วมาดูฝั่งนี้กันบ้างค่ะนะคะนี่ คันนี้นะคะในเรื่องของความปลอดภัยมีถุงลมนิรภัย2ใบในเรื่องระบบเบรกนะคะกระจายแรงเบรก นะในส่วนของตรงนี้นะคะ ABS BA แล้วก็มาดูหน้าปัดหน้าจอกันค่ะคันนี้นะคะได้หน้าจอสีฟ้าเนาะใหม่อยู่ที่ 99,000 99,000 นะคะหน้าจอเนี่ยค่ะ ก็ เสียงดังฟังชัดนะคะ AUX USB อยู่ตรงนี้นะคะแอร์เป็นแบบอนาล็อกนะคะเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติเนาะนะคะมีเกียร์อัตโนมัติแล้วก็มีในส่วนของเนี่ยค่ะ manual ปรับตรงนี้ได้ด้วยนะคะเบรกเป็นเบรกมือเป็นเบรกมือ นี่นะคะก็คือตรงนี้จะเป็นช่องใส่เอกสาร คันนี้นะคะเป็นลำดับที่1เป็นลำดับที่1นะคะเป็นรถ เดี๋ยวน้ำหนึ่งขอดูข้อมูลสักนิดหนึ่งนะคะคันนี้เป็นรถ หน่วยงานนะคะเป็นรถปลดระวางมาจากหน่วยงานเป็นรถปลดระวางมาจากหน่วยงานนะคะคันนี้ไมล์น้อยมากเป็นรถปลดระวางจากหน่วยงานค่ะเป็น Toyota Vios 1.5e ราคา 349,000 ปี 2017 ไมล์อยู่ที่ 99,000 นะคะไมล์อยู่ที่ 99,000 ถือว่าระยะทางเหมาะสมนะคะระยะทางเหมาะสมเดี๋ยวน้ำหนึ่งพาไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากันด้วยนะคะคันนี้นะคะดูตรงแผงประตูค่ะนะคะก็เป็นกระจกไฟฟ้านะคะฝั่งคนขับเป็นออโต้อันนี้ก็จะเป็นระบบ เซ็นทรัลล็อกนะคะกระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้านะคะพับปรับไฟฟ้านะคะพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าอันนี้ในเรื่องของการลื่นไถลนะคะกุญแจเป็นกุญแจบิดไขสตาร์ทพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power นะคะเป็นพวงมาลัย power 3 ก้านนะคะเป็นพวงมาลัย power 3 ก้านไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากันบ้างดีกว่า กระจกเดิมรอบคันนะคะคันนี้ราคาตั้งขาย 349,000 ใครสนใจคันนี้นะคะจะผ่อนอยู่ที่ผ่อนเริ่มต้น 6,000 นะคะจะผ่อนอยู่ที่ 6,600 ผ่อนอยู่ที่ 6,600 นะคะ อ่ะออกรถฟรีดาว ออกรถฟรีดาวด้วย มาดูห้องเครื่องด้านหน้ากันค่ะคันนี้นะคะเป็นรุ่นใหม่แล้วได้เป็น Duo VVTi นะคะอ่ะอันนี้นะคะก็มีมอกนี่ค่ะ ให้ดูคันนี้เดิมสวยค่ะไมล์น้อย เดิมสวยไมล์น้อยมากๆเลยนะคะใครสนใจอันนี้เราการันตีในส่วนของโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมค่ะนะไฟด้านหน้าเป็นไทยโคโยโตะเดิมแท้จากโรงงานนะแล้วตรงนี้ก็จะเป็น ห้องเครื่องอันนี้ทำงานอยู่นะคะ ไม่มีชนหนักนะคะถึงคานหม้อน้ำ ดูเหล็กด้านล่างได้นะคะไม่มีรอยเชื่อมอันนี้เราการันตีในส่วนของโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมอาจจะมีเก็บรายละเอียดบ้างเล็กน้อยเพราะว่ารถทุกคันเราปรับสภาพพร้อมใช้งานให้นะคะปรับสภาพพร้อมใช้งานให้นะคะอันนี้รอยน็อตนะคะก็อาจจะ มีรอยครูดเก็บงานนิดหนึ่งนะคะมีรอยครูดเก็บงานนิดหนึ่งนะถือว่าอันนี้ไม่มีจมน้ำแน่นอนในเรื่องของจมน้ำอันนี้เราควรระวังตรงนี้เนาะไม่มีจมน้ำแน่นอนค่ะนะคะรถ15 ปีละรถประมาณ 17.18 เนาะประมาณ 5-6 ปีก็ถือว่าสภาพโอเคอยู่นะคะคันนี้เราคัดเกรดรถทุกคันค่ะใครสนใจดูช่องน้ำหนึ่งติดต่อมาได้ที่ 0961984963 นะคะมาดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะคะก่อนปล่อยเราจะดูแลในส่วนของแบตเตอรี่อยู่แล้วนะคะแล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ตรงนี้ไม่ต้องกังวลนะคะใครสนใจนะคะติดต่อเข้ามาได้ตอนนี้น้ำหนึ่งรีวิวอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์ถนนเสรีไทย 68 แยกที่ 1 นะคะเสรีไทย 68 แยกที่ 1 เข้ามาหาน้ำหนึ่งได้เข้ามาดูรถได้เลยนะคะคันนี้น้ำหนึ่งดูแลให้ฟรีบริการฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงฟรีน้ำมันเต็มถังให้ด้วยนะคะ ฟรีน้ำมันเต็มถังให้ใครสนใจคันนี้ แล้วก็ฟรีบริการฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงให้นะคะอ่ะมาใครสนใจคันนี้นะคะ 349,000 ออกรถฟรีดาวน์ออกรถ0บาทนะคะ ออกรถวันนี้ผ่อนอีกทีปีหน้าคันนี้ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 6,000 จะผ่อนอยู่ที่ 6,600 ผ่อนยาวๆได้ถึง 84 งวดเลยนะเครดิตดีฟรีดาวน์รับรถกลับได้ทันที ใครสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยเอกสารง่ายๆค่ะ ถ้าเป็นพนักงานบริษัทข้าราชการ 1 บัตรประชาชน 2 ทะเบียนบ้าน 3 statement ย้อนหลัง 6 เดือน 4 ใบรับรองเงินเดือนหรือสลิปเงินเดือนใบรับรองเงินเดือนเดือนต่อเดือนนะคะสลิปเงินเดือนขอย้อนหลัง 3 เดือนหรือว่าล่าสุดเพียงเท่านี้ค่ะนะคะพ่อค้าแม่ค้าบัตรประชาชนทะเบียนบ้านค่ะทะเบียนการค้านะคะ แล้วก็ มีหน้าร้านชัดเจนนะคะ หรือว่ามีสัญญาเช่าที่เช่าแผง statement ถ้าเดิน statement ดีมากๆเลย ถ้ารายได้ไปได้อันนี้ออกรถได้สบายๆคันนี้นะคะ รับรายได้ 15,000สามารถออกคนเดียวได้นะคะ แต่ว่าถ้าซื้อสดหมายถึงว่ารับเงินสดนะคะ ก็ขอคนค้ำหนึ่งคนค่ะนะคะ เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเป็น รับเงินสดนะคะ ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ค่ะเอาละค่ะ คลิปนี้น้ำหนึ่งขอตัวลาไปก่อนค่ะ จะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ